คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ตอนนี้นะคะเราจะเรียนรู้ค่ะในเรื่องของการฝึกให้เรารู้สึกดีรู้สึกขอบคุณนั้นทำได้อย่างไรนะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ วิธีแรกค่ะ ซึ่งทุกๆท่านสามารถที่จะฝึกได้เลยคือ เชื่อว่าแต่ละท่านค่ะ จะมีเรื่องที่เราประทับใจค่ะ หรือเรื่องที่เรารู้สึกดี มีผู้คนที่เราอาจจะชอบนะคะ หรือว่าผู้คนนั้นเขาเป็นตัวแบบสำหรับชีวิตเราค่ะ คนอื่นไม่ชอบ แต่เราชอบค่ะ ก็ได้นะคะ หรือว่ามีเรื่องราวต่างๆในอดีตค่ะ คนอื่นจำไม่ได้ค่ะ แต่เรื่องนี้เรายังจำได้อยู่เลย แล้วเป็นความประทับใจที่ดีด้วยนะคะ ลองใช้เวลากับการนึกนะคะ ถึงเรื่องราวพวกนี้ค่ะ นึกถึงผู้คนเหล่านี้ค่ะ ลองย้อนมองนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเราคือเรื่องอะไรบ้าง อาจจะเกี่ยวกับผู้คนก็ได้ อาจจะเกี่ยวกับสิ่งของก็ได้ อาจจะเกี่ยวกับสถานที่ก็ได้นะคะ ที่เราเคยชอบค่ะ ที่เรารู้สึกดีค่ะ ย้อนไปในวัยเด็กเลยก็ได้นะคะ เช่นบางคนบอกว่าเด็กๆชอบมากเลย ชอบกินน้ำแดงนะคะ ทุกๆครั้งที่โรงเรียน คุณครูนั้นให้อาหารเบรกมีน้ำแดงนะ แล้วเป็นน้ำแดงที่ราดนะคะ มีน้ำแข็งใส คล้ายๆกับมีน้ำแข็ง แล้วก็มีขนมปังด้วยนะ โอ้โห อร่อยมากเลย ชอบจัง รู้สึกดีจัง ให้นึกถึงเรื่องราวดีๆค่ะ เรื่องราวดีๆที่เคยเกิดขึ้นนะคะ เชื่อว่าทุกๆคนค่ะ มีเรื่องราวดีๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ค่อยๆลองนึกย้อนไปเลยค่ะ หรือเด็กๆค่ะ จำได้ว่าเราเคยเล่นนะคะ กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งค่ะ เล่นโดดหนังยางด้วยกัน หรือนะคะ ผู้ชายนะคะ อาจจะบอกว่าเราอาจเคยเล่นเรื่องของการเล่นบาสด้วยกัน เล่นบอลด้วยกัน หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเล่นเกมนะคะ มาด้วยกัน หรืออาจจะร้องเพลงด้วยกันแล้วเรารู้สึกดีจัง เป็นค่ายที่เราเคยไปด้วยกันแล้วรู้สึกประทับใจ เรื่องราวอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นเรื่องของความทรงจำที่ดี ค่อยๆใช้เวลานะคะ ในแต่ละวันนะคะ เริ่มต้นง่ายๆค่ะ อาจจะใช้เวลาวันละ สามสิบ วินาที วันละ หนึ่ง นาที หรือถ้าใครมีเวลามากกว่านั้น อาจจะใช้เวลาวันละประมาณ ห้า นาทีค่ะ กับการย้อนคิดถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เรามีความสุข นึกถึงภาพนะคะ สิ่งดีๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งนี้ค่ะเป็นเรื่องง่ายที่สุดเลยสำหรับการเริ่มต้นก่อนก็คือการเล่ากับประสบการณ์ดีๆที่เคยเกิดขึ้นมากับเราก่อนค่ะ เพราะบางครั้งค่ะคนที่ไม่เคยฝึกนะคะให้ตัวเองรู้สึกดีได้จะมีความรู้สึกว่ามันทำยากจังอ่ะอยู่ๆจะให้พูดดีขึ้นมาได้เลยในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก ถ้ายากเกินไปนะคะให้เริ่มต้นจากการนึกอดีตขึ้นมาให้ได้ก่อนค่ะ พอได้อดีตปุ๊บแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ตอนนี้เราเริ่มต้นนะคะ ที่จะมองของรอบตัวค่ะ ที่เรารู้สึกดีอยู่แล้ว หรือว่าสถานที่ที่เรารู้สึกดีในปัจจุบันค่ะ เช่น ถ้าพูดถึงสถานที่ สถานที่ใดบ้างคะที่ให้ความรู้สึกดีทุกๆครั้งค่ะ ที่เราได้ไปนะคะ หรือที่เราได้อยู่อยู่ในที่นั้นค่ะ อาจจะไม่ต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตมากหรือไกลตัวมากนะคะ บางคนบอกว่าแค่มุมห้องตรงที่เป็นห้องรับแขก แค่มุมเนี้ยเป็นมุมนั่งเล่น ที่เรารู้สึกว่าเรานั่งแล้วมันทำให้เราสบายใจ เพราะว่าเป็นมุมอ่านหนังสือของเรา แค่นี้ค่ะ นึกถึงสถานที่นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกดี บางคนอาจจะบอกว่าชอบมากเลย ก็คือสถานที่ที่ทำให้รู้สึกดีคือบริเวณเตียงนอนของเราค่ะ ทุกครั้งที่ได้ล้มตัวนะคะ นอนลงไปบนเตียงรู้สึกดีจัง หรือจะเป็นเรื่องของผู้คนค่ะนะคะ คนที่เรารู้สึกดีค่ะ เราชอบนะคะ ที่จะฟังคำพูดดีๆ โค้ดดีๆค่ะ คำคมดีๆ จากบุคคลนี้ค่ะ ชอบจังนะคะ และติดตามเขาอยู่ นึกถึงเรื่องแบบนี้ก็ได้ค่ะ เริ่มเป็นเรื่องที่เป็นปัจจุบันมากขึ้น สิ่งของค่ะ นึกถึงสิ่งของที่เราชอบที่จะใช้นะคะ ชอบที่จะรับประทาน หรือชอบที่จะได้กลิ่นค่ะ บางคนบอกว่าชอบมากเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาได้รับประทานส้มนะคะ และได้กลิ่นส้มมาด้วย ส้มเป็นผลไม้ที่รับประทานอยู่แล้ว และเวลาได้กลิ่นส้มเนี่ย เวลาขณะปอกเปลือกส้มแล้วมีกลิ่นนะคะ ของส้มขึ้นมา รู้สึกสดชื่น บางคนรู้สึกดีกับพวกพืชผักสมุนไพรต่างๆ แต่บางคนบอกว่าชอบเลยคือกลิ่นดอกไม้ ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบเป็นคนที่แพ้กลิ่น เพราะว่าฉันเป็นภูมิแพ้เรื่องเกสรดอกไม้ ไม่ต้องพยายามนึกในเรื่องของกลิ่นก็ได้ค่ะ ลองดูว่ามีอะไรอีกที่ท่านรู้สึกดีได้นะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าชอบฟังเพลง ฟังเสียงน้ำตก หรือฟังเสียงของกีตาร์ ฟังเสียงเปียโน ฟังแล้วรู้สึกดีจังนะคะ ถ้าเราอยู่กับความรู้สึกดีตรงนี้ได้ แล้วก็นึกว่าอะไรบ้างที่เราชอบ อะไรบ้างที่เรารู้สึกดี ใครบ้างที่ทำให้เรารู้สึกดีได้ค่ะ ลองนึกณช่วงเวลานี้ขึ้นมา แล้วเริ่มต้นค่ะที่บอกว่า เออ เรารู้สึกดีจัง เริ่มต้นด้วยการใช้นะคะ ตัวของประธานก็คือตัวเรานะคะ ฉันรู้สึกดีจังเลย กับการที่ได้รับประทานส้ม ฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ไปคุยกับ แล้วเราก็ระบุชื่อนะคะของคนที่เราได้คุยด้วย ฉันรู้สึกดีจัง ที่ ได้นั่งอ่านหนังสือในห้องนั่งเล่น ฉันรู้สึกดีจังเวลาได้ออกไปเดินข้างนอก ฉันรู้สึกดีจัง เมื่อได้ขับรถไปต่างจังหวัด อะไรก็ได้ค่ะที่เป็นความรู้สึกดีณปัจจุบัน เริ่มต้นนะคะฝึกง่ายๆค่ะ ด้วยการนึกสิ่งที่เราพอจะนึกได้ว่า เราชอบนะคะ เรารู้สึกทำแล้วมีความสุข เรารู้สึกเราทำแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ทำในวันนี้ แต่ทุกครั้งที่ได้ทำค่ะ มันจะทำให้เรามีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มนะคะ ฝึกแล้วก็ฝึกคิด จากนั้นลองมาฝึกเขียน หรือบางคนไม่ถนัดฝึกมาเป็นการวาดภาพ แล้วก็เริ่มต้นนะคะ ที่จะเห็น ที่จะรับรู้ เปลี่ยนมุมมองว่าเราเริ่มมีการสังเกตค่ะ ว่าจริงๆแล้วในวันธรรมดาปกติ ที่เราเรียกว่ามันไม่มีอะไรเลย จริงๆมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มฝึกนะคะ จากการที่ย้อนมองก่อนว่ามีอะไรที่เราชอบนะคะ มีที่ไหนที่เราไปแล้วเรารู้สึกประทับใจ มีบุคคลแบบไหนคะที่เราอยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขจังนะคะ ถ้าปัจจุบันยังนึกไม่ออก ย้อนอดีตไปก่อน ย้อนอดีตไปก่อน แล้วหยุดตรงที่เป็นความรู้สึกดีนะคะ และถ้าเริ่มคิดอะไรที่เป็นปัจจุบันได้ เริ่มคิดที่เป็นปัจจุบันค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ กับสัตว์เลี้ยงเราก็ได้นะคะ หรือกับสิ่งภายนอกที่เราเห็นก็ได้ เด็กคนนั้นน่ารักจัง ภาพนี้สวยจัง อะไรก่อนก็ได้ค่ะ ที่เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อมต่อได้ ระหว่างสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราได้ยิน สิ่งที่เราสัมผัส กับความรู้สึกแท้ๆของเรา ที่ทำให้ความรู้สึกดีมันปรากฏได้ค่ะ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วในครั้งหน้าค่ะ เราจะมาเรียนรู้ ในขั้นที่สูงกว่านั้นว่าถ้าไปมากกว่านั้นละ เพราะเรื่องนี้มันอาจจะเรียกว่าทำได้เนาะ แต่ถ้าในชีวิตปกติค่ะ ที่เราจะเพิ่มให้เรานั้นเพิ่มมูลค่ากับความรู้สึกดีกับเรื่องอื่นๆ ที่อาจจะเรียกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรารู้สึกดีอยู่แล้วเนี่ย ทำได้อย่างไรนะคะ ติดตามต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ